ขอเชิญเพื่อนๆที่สนใจสมัครเป็นสมาชิกแฟนเพจ Facebook ของผมได้นะครับ ในกลุ่มเราก็จะมีการจัดกิจกรรมนะจัด Meet and Greet มีแจกของรางวัลเป็นช่วงๆ อาจจะมีการจัดงานประจำปีนะฮะ ดังนั้นถ้าใครสนใจจะเข้ามาร่วมก็ติดตามที่ลิงก์ที่เราจะแปะไว้ให้นะฮะ ก็สมัครกันมาแล้วเราก็เจอกันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เอส เอส ซี Watch Talk นะฮะ วันนี้ผมอยู่นอกสถานที่อีกแล้วนะฮะ นอกสถานที่ที่นี้เพื่อนๆคุ้นๆไหมฮะ ผมมาที่นี่ค่อนข้างบ่อยนะฮะ เนื่องจากว่าผมเป็นแฟนตัวยงของนาฬิกา OMEGA วันนี้ผมก็อยู่ที่ OMEGA บูติกสยามพารากอนอีกแล้วนะฮะ สาเหตุที่ต้องมาที่นี่เนี่ยเพราะว่า OMega เนี่ยเพิ่งออกนาฬิกาตัวใหม่เมื่อวานนี้เองนะฮะ ซึ่งหลังๆมา นโยบายของ OMega เขาแปลกนะ ก็คือประกาศตัวปุ๊บของจะอยู่ในบูติกปั๊บนะฮะ ซึ่งจะถามว่าดีไหมคือดีนะฮะ เพราะว่าลูกค้าก็จะได้เห็นของอย่างรวดเร็วนะฮะ ไม่ดีมีไหมไม่ดีก็มีฮะ การที่ไม่ดีก็เพราะว่า บางทีมันมันไม่รู้ว่าจะมีของใหม่มา มันก็เลยเตรียมเงินไม่ทันนะฮะ นั้นถึงอยากได้เนี่ยบางทีก็ไม่ได้ซื้อ <laughs> ก็กลายเป็นอย่างนั้นไปนะฮะ เนี่ยอย่างอย่างวันนี้เนี่ยที่มาเนี่ยเพราะว่าเขามีเปิดนาฬิกาตัวใหม่นะฮะ นาฬิกา OMega Railmaster นะฮะ Omega Railmaster เนี่ยจริงๆมันเป็นนาฬิกาที่มีมายาวนานแล้วนะ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด นะฮะ ในในยุคนั้นเนี่ยเขาในปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด เขาเปิดตัวอยู่ สาม ตัวนะ มี Speedmaster นะฮะ มี Seamaster สามร้อย นะฮะ แล้วก็จะมี Railmaster นะฮะ มีกันทั้งหมด สาม ตัว สามทหารเสือ ซึ่งเขาเคยออก Trilogy ร่วมกันนะครับ แล้วก็การออก Railmaster ครั้งนี้เนี่ยที่มันแลดูน่าตื่นเต้น เพราะว่าครั้งนี้เนี่ยเหมือนว่าเขาจะเปิดตัว Railmaster เป็นพูดง่ายก็คือเหมือนกับจะเป็นรุ่นที่แยกออกมาแบบจริงๆจังๆนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขาเขาจะทำอย่างนั้นหรือเปล่านะฮะ แต่ก่อนหน้านี้เนี่ย Railmaster ออกมาก็คือออกมาตัวหนึ่งแล้วก็หายไป ออกมาตัวหนึ่งแล้วก็หายไปนะฮะ แต่ครั้งนี้เนี่ยออกมาทีเดียวหลากสีเลยนะฮะ ซึ่งการที่ออกมาทีเดียวหลายสีเลยเนี่ยมันก็หมายความว่าเฮ้ยนี่เป็นคอลเลกชันใหม่หรือเปล่านะฮะ ก็มีความเป็นไปได้นะฮะ แล้วก็ครั้งนี้ที่ประสบการณ์ที่จะไม่เหมือนกันก็คือว่าสีบนหน้าปัดของนาฬิกาจะมีหลากสายหลากหลายสีสันให้เลือกมากมายนะฮะ มีทั้งสายเหล็กนะฮะ แล้วก็สายหนังนับป้านะฮะ แล้วที่สำคัญก็คือเกาะกับกระแสความนิยมของนาฬิกานะที่มีขนาดเล็กลงนะฮะ ตอนนี้ เอ่อ Railmaster ตัวใหม่นี้เนี่ยจะเป็นนาฬิกา สามสิบแปด มิลนะฮะ ซึ่งพอเป็นนาฬิกา สามสิบแปด มิลเนี่ยมันมันจะดีสำหรับชาวเอเชียอย่างเรานะฮะ ซึ่งข้อมือจะเล็กกว่าฝรั่งนะฮะที่ตัวใหญ่ๆนะฮะ หรือว่าเป็นเหมาะสำหรับคนที่นิยมนาฬิกาที่มีขนาดไม่ใหญ่นั่นเองนะฮะ นั่นสามสิบแปดมิลนี่คือดีงามแล้วพอสายสวมขึ้นข้อแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะสวมให้เพื่อนๆได้ดูนะมันดู เล็กกว่าสามสิบแปดมิลอีกนิดหนึ่งด้วยซ้ำไปนะ นั้นถ้าเพื่อนๆเป็นแฟนวินเทจเพื่อนๆน่าจะถูกใจหรือถ้าเป็นเพื่อนๆที่ชอบนาฬิกาแบบเล็กๆก็น่าจะถูกใจแต่ถ้าเพื่อนๆชอบนาฬิกาที่ diameter ใหญ่ๆเนี่ยก็อาจจะรู้สึก เล็กไปนิดนึงนะฮะ แต่ส่วนตัวสำหรับผมเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบนาฬิกาวินเทจนะฮะนั้นไซส์เล็กสำหรับผมนี่คือไม่มีปัญหาอะไรแต่ในขณะเดียวกันนาฬิกาถ้าสวย diameter ใหญ่ๆผมก็ไม่มีปัญหาเหมือนกันนั้นสำหรับผมเนี่ยคือผมโอเคหมดนะฮะและครั้งนี้ออกมามีสองแบบนะฮะแปดแปดศูนย์สี่จะเป็น นาฬิกา สองเข็มครึ่งนะแปดแปดศูนย์สี่แล้วก็มีเครื่องกลไกแปดแปดศูนย์หกนะฮะจะเป็น นาฬิกาสามเข็มนะฮะ นั้นเรามาดูกันว่านาฬิกาสวยหล่อประการใดนะครับ ตอนนี้นาฬิกาที่อยู่บนข้อมือผมเนี่ยคือสองเข็มครึ่งนะฮะ กลไก แปดแปดศูนย์สี่ นะครับ สามสิบแปดมิลนะฮะ ซึ่งพออยู่บนข้อผมแล้วเนี่ยเพื่อนๆคิดว่าไงฮะใหญ่หรือเล็กไปไหม สำหรับผมเนี่ยผมก็แลดูเขาก็ดู พอดีพอดีนะฮะ แล้วก็การ เล่นสีแบบไล่สีแบบนี้เนี่ยก็ทำให้มัน มีความเป็นวินเทจในตัวเองค่อนข้างสูงนะฮะเพื่อนๆว่าสวยไหมครับแล้ว combination ก็คือจะมีทั้งสายเหล็กและสายหนังนะฮะ นี่คือเวอร์ชันสายเหล็ก ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันสายหนังนะฮะ หน้าปัดคนละสีกันนะครับ แต่ก็ การ reflect ก็เช่นเดียวกันนะฮะก็จะเป็นการไล่เข้มไล่จาง ให้มันดู มีสีสันนะฮะดูสวยงาม ซึ่งครั้งที่แล้ว Seamaster ก็ มีออกนาฬิกาที่ ทำหน้าปัดออกแนวนี้นะซึ่งผมก็ชอบมากนะตัวนี้ก็แลดูชอบมากนะฮะแต่นาฬิกาเรือนที่ผมกำลังอยู่บนข้อมือผมเนี่ยมันเหมือนกับเป็นถ้าผมไปทำให้ทุกอย่างเป็นขาวดำหมดเนี่ยนะมันก็คือจะเป็นนาฬิกาขาวดำไปเลยนะเป็น monotone ขาวดำเทานะฮะ ทั้งทั้งที่มันเป็นนาฬิกาที่ ก็ ไม่ได้หวือหวาอะไรนะแต่ผมสวมใส่ขึ้นมาแล้วผมกลับรู้สึก ชอบอย่างบอกไม่ถูก สงสัยได้เสียตังค์กันแน่นอนนะฮะ เอาสองเรือนให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะชัดๆกัน ซ้ายคือสองเข็มครึ่งนะขวาคือสามเข็ม price tag เนี่ย นะตัว สามเข็มนะจะถูกกว่านิดหน่อยนะถูกกว่าหมื่นกว่าบาทนะฮะ แล้วก็สายหนังก็จะถูกกว่าสายเหล็กอีกหมื่นหนึ่งนะฮะ เป็นไงฮะเพื่อนๆคิดว่า สวยไหมฮะราคาก็ต่างกันเล็กน้อยนะฮะ สองเข็มครึ่งเนี่ย ราคา อยู่ที่ สองแสน สองหมื่น บาทโดยประมาณนะฮะ ตัวสามเข็มสายหนังนี่ก็อยู่ประมาณแสนเก้านะฮะ แต่ถ้าเป็นสายเหล็กก็จะเพิ่มขึ้นอีกประมาณแสนหนึ่งก็เป็นสองแสนนะฮะ นั่นก็ราคาก็ต่างกันนิดหน่อยนะฮะ ต่างกันที่เครื่องนะฮะ สองเข็มครึ่งเป็นแปดแปดศูนย์สี่นะฮะ สามเข็มเป็นแปดแปดศูนย์หก เป็นไงครับเพื่อนๆครับกับ Railmaster ตัวใหม่นะล่าสุดเพิ่งจะออกมาเมื่อวานนี้เอง วันนี้ผมก็มาถ่ายแล้วแต่กว่าจะตัดต่อก็จะออกก็น่าจะ late จาก วันที่เขาออกมาประมาณหนึ่งอาทิตย์นะฮะ จะบอกกับเพื่อนๆว่านานๆที OMEGA จะมีโปรโมชั่นนะฮะตอนนี้โปรโมชั่นเนี่ยจะมีอยู่สองอันนะฮะ โปรโมชั่นกับ K-Bank ผ่อนได้สิบเดือนแล้วก็ยังสามารถที่จะมีแต้ม นะมีแต้มให้ค่อนข้างเยอะนะฮะเขาบิวแต้มให้ค่อนข้างเยอะ แต่เยอะแค่ไหนมาฟังทางร้านเขาพูดเองแล้วกันนะฮะ แล้วก็มีแบงก์กรุงเทพเครดิตของเครดิตการแบงก์กรุงเทพแล้วก็ ของ เอส ซี บี นะครับก็ มีผ่อนสิบเดือน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบเดือนนะครับ นั้นสำหรับแบรนด์ OMEGA แล้วนานๆก็จะจัดโปรโมชั่นทีซึ่งผมก็คิดว่า ได้นาฬิกาเรือนหรู สวย คลาสสิกกลับบ้านหนึ่งเรือนแล้วยังได้ผ่อนด้วยเนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่เป็นดีลที่ค่อนข้างดีนะฮะก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆคิดยังไงแต่ตัวส่วนตัวผมผมคิดว่าเป็นดีลที่ค่อนข้างดีงั้นถ้าเพื่อนๆ คิดว่า ดูคลิปของผมแล้วดูแล้วว่าสวยน่าจัดเนี่ย ช่วงมีโปรโมชั่น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบเดือนเนี่ยเป็นช่วงที่ดีมากนะฮะก็มาจัดได้นะฮะ ผมก็ไม่ได้คอมมิชชั่นหรอก <laughs> เพียงแต่ว่าถ้าทุกครั้งที่ผมเดินเข้ามาก็บอกว่าโอ้คลิปที่ คุณเล็กออกไปแล้วมีคนเข้ามาซื้อตามเต็มเลยเนี่ยฟังแล้วมันก็ใจฟูนะฮะ ไม่รู้ฟูเพราะอะไรเพราะว่าเพื่อนๆเสียตังค์เหรอ <laughs> ก็ประมาณนี้นะฮะช่วงนี้เรากำลัง บิว OMEGA กันอยู่นะฮะช่วงนี้คลิป OMEGA มารัวๆ ก็เป็นยังไงเพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วผมแฟน OMEGA ตัวยงนะฮะ งั้นช่วงนี้ดูคลิป OMEGA ไปก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเบื่อนะฮะแต่ตัวนี้ตัวใหม่ไม่น่าจะเบื่ออยู่แล้ว ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะฮะชอบไม่ชอบฝากคอมเมนต์นะฮะชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ตอนนี้ไปก่อนนะครับกำลังจะไปทำใจว่าจะ จัดโปรโมชั่นกับเขาดีหรือเปล่า <laughs> ไปก่อนครับสวัสดีครับ